안녕하세요 สวัสดีครับ ผมจูเนียร์กรทวิทย์นะครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Galaxy Friends ต้องมี S เยอะๆหน่อยนะครับผม เพราะว่ารายการนี้เนี่ยจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาพูดถึงเทคโนโลยีและก็ gadget ใหม่ๆนะครับผม รับรองว่ารู้ก่อนครบกว่า Exclusive สุดๆ บน YouTube Samsung Thailand ครับ ก็สำหรับเทปแรกนะครับ ผมได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Galaxy S21 Series ไปแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นสุดยอดกล้องสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์ไปแล้วอะตบมือเร็ว ทุกคนต้องมีนะฮะ แล้ววันนี้นะครับพิเศษกว่าคือผมเนี่ยเอาใจสำหรับสายทำคอนเทนต์โดยเฉพาะเลยนะฮะด้วยการที่ผมเนี่ยจะทำคอนเทนต์จากที่บ้านผมเนี่ยส่งตรงไปให้ทุกคนเลยนะครับ มารอดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์อะไรจากทางบ้าน ส่งมาให้ทุกคนดูครับไป นี่ครับวันนี้ผมเลือกแต่งตัวแบบ Samsung Galaxy S21 Plus นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคู่สี Two Tone ที่แบบ match และสนุกมากอ่ะและสีที่อยู่ในมือของผมนะครับนั่นก็คือสี Phantom Violet นะฮะก็เป็นสีม่วงตัดกับสีทองนะครับผมโดดเด่นที่เอกลักษณ์ดีไซน์รูปแบบใหม่แบบ Contour Cut นะฮะซึ่งจริงๆนะบอกเลยว่ามันสวยมากดูดิฮะเหมาะกับเสื้อของผมเป็นอย่างยิ่งนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลากหลายสีด้วยกันนะครับผมก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะฮะก็จะมี Phantom Black นะครับผม Phantom Silver นะครับซึ่งมาในขนาด 6.7 นิ้วนะฮะรับรองครับน้ำหนักเบาถือกระชับมือนะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือสีที่ผมชอบก็คือ Phantom Violet นั่นเองฮะซึ่ง Galaxy S21 เนี่ยก็มาในขนาด 6.2 นิ้วนะครับผมแล้วก็สามารถพกพาใส่กระเป๋ากางเกงได้โดยไม่โผล่ออกมาเลยนะฮะแล้วก็จะมีสี Phantom Violet ด้วยเหมือนกันนะครับแต่มีอีก 2 สีเพิ่มเข้ามานั่นคือ Phantom Pink แล้วก็ Phantom Grey นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมเอาเป็นว่าหลายๆคนคงสงสัยว่าถ้าสีชมพูเนี่ยผู้ชายจะเอาไปใส่แต่งตัวยังไง ผมเชื่อว่ามีผู้ชายสาย soft เนี่ยดูอยู่หลายคนพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะแต่งตัวให้ดูแล้วกันว่า Phantom Violet เนี่ยมันแต่งตัวได้แบบไหนบ้างไปกันเลย บอกเลยว่าเลือกยากมากนะครับผมกับเสื้อผ้าแล้วก็สีโทรศัพท์ที่ผมเลือกเอามาเข้ากันอย่างสุดๆเลยนะฮะกลายเป็นว่าผมเนี่ยได้คอนเทนต์เพิ่มไปในคลิปนี้เลยนะฮะ แต่งตัวยังไงให้อยู่บ้านได้อย่างสนุกและได้คอนเทนต์ด้วย แน่นอนครับสายทำคอนเทนต์เนี่ยหรือว่าดูคอนเทนต์เนี่ยก็จะมักจะเผลอลืมนะครับแล้วก็จะวางโทรศัพท์ไปนู่นไปนี่หรือว่าถือไปแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยรู้ตัวอีกทีนะครับเอ้าโทรศัพท์เราจะเป็นรอยหรือเปล่านะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่า Galaxy S21 Plus เครื่องนี้เนี่ยเขาทำมาจากวัสดุที่เป็นกระจกที่ทนทานที่สุดในสมาร์ทโฟน Galaxy เลยนะครับผม เพราะเขาทำมาจากกระจก Gorilla Glass Victus ใหม่ล่าสุดครับผม ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเหมือนรุ่น Ultra เป๊ะๆเลยนะครับผม ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยวัสดุเขาบอกเลยนะฮะว่า กันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าเดิมเนี่ย 16% ด้วยกันส่วน Galaxy S21 เนี่ยถึงแม้จิ๋วแต่ว่าแจ๋วไม่แพ้กันเลยครับผม เพราะวัสดุเนี่ยทำมาจากวัสดุพรีเมียมพลาสติก Reinforced Polycarbonate ครับผมทำให้น้ำหนักเบากว่ากระจกถึง 50% ด้วยกัน และป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีขึ้นถึง 3 เท่านะฮะทำให้เราเนี่ยเวลาใส่ไปบนกระเป๋าเสื้อ หรือว่าในกระเป๋ากางเกงเนี่ยทำให้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นรอยขีดข่วนเลยทีเดียวนะฮะ พูดถึงดีไซน์แล้วก็สีของเครื่องไปแล้วนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นเอามากๆเลยนั่นคือ กล้องนั่นเองครับผม เพราะว่าตอนนี้คือสุดยอดกล้องสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาโชว์ฟีเจอร์นี้ทั้งการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ภาพนิ่งให้ทุกคนได้ดูนะครับผมทำให้เอฟเฟกต์คอนเทนต์ของผมจากที่บ้านเนี่ยส่งตรงไปถึงทุกคนเลยนะฮะ และผมเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษเลยสำหรับกล้อง Samsung Galaxy S21 Plus เครื่องนี้นะผม เพราะว่ามันเหมาะสำหรับสายทำคอนเทนต์จริงๆ โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับผมกล้องหลังเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือ Ultra Wide เนี่ยมีความละเอียดถึง 12 ล้านเมกะพิกเซล Wide 12 ล้านเมกะพิกเซล และ Telephoto เนี่ย 64 ล้านเมกะพิกเซล เยอะมากนะครับผมทำให้เราเก็บภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวได้อย่างครบทุกรายละเอียดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้กลางหรือว่าไกลเนี่ยไม่มีพลาดแน่นอนครับผม และอีกหนึ่งโหมดที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆเป็นการส่วนตัวนั่นคือ Portrait Mode ครับผม เพราะว่าโอ้โห ผมชอบถ่าย Portrait ไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยผมจะถ่ายเพื่อนออกมาได้สวยงามมากนะครับผม เพราะเป็นคนชอบถ่ายรูปนะ แต่ว่าไม่มีเพื่อน ผมก็เลยคิดว่าวันนี้จะต้อง ถ่ายเข้ากระจกแล้วกันนะครับผมให้ทุกคนได้ดูความเทพของกล้องในโหมด Portrait นะครับผมไปดูกันเลย
เปิดเข้ามาที่โหมดกล้องนะครับ นี่เลยนะฮะแล้วไปที่อื่นๆนะฮะแล้วก็จิ้มไปที่ Portrait นี่ก็จะมี 2 ไซส์ให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไซส์ใกล้ก่อนนะฮะ1 2 กว้างหน่อยเต็มตัว
Telephoto นะครับมีความละเอียดถึง 64 ล้านเมกะพิกเซลนะทุกคนนะ แล้วก็มีความซูมละเอียด Optical 3 เท่าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเราจะถ่ายวิวกว้างและไกลแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่จำกัดเลยนะฮะ อีกหนึ่งระบบใหม่ที่ผมชื่นชอบมากนั่นก็คือ Zoom Lock ครับ เพราะว่าไม่ว่าสิ่งที่เราจะถ่ายเนี่ยมันอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเกิดเราเปิดโหมดนี้เข้ามา Zoom Lock เข้าไป ถ่าย ชัด มากๆ โอ้โห ด้วยกล้องทั้ง 4 ตัวเนี่ยก็สามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้อย่างไม่มีวันหมดเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเยอะมากๆนะครับ นี่ขนาดอยู่บ้านนะเนี่ย แต่ว่า อยู่บ้านแล้วจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อแล้วล่ะ อยากจะออกไปเที่ยว ทำแคมปิ้งอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะเซต ฉากตรงนี้ให้กลายเป็นสถานที่แคมปิ้งดีกว่าครับผม การทำแคมปิ้งคืออะไร จะต้องมีอุปกรณ์แคมปิ้งถูกต้องไหมฮะ แล้วผมคิดว่าภาพในแคมปิ้งของผมเนี่ยจะต้องถ่ายตอนกลางคืนเท่านั้น เพราะว่ามันจะได้ feel แบบว่าอากาศหนาวๆ เหมือนจะปิ้งหมูกระทะอยู่กับเพื่อนเมาท์มอยอะไรเงี้ย งั้นผมขอปิดไฟสักดวงละกันครับ เป็นยังไงครับผม เหมือนบรรยากาศแคมปิ้งนะครับ หลายคนสงสัยว่าแคมปิ้งตรงไหนวะ ก็ผมเสมือนว่าเรากำลังจะแบบไปนอนดูดาวนะครับผม ท่ามกลางการตั้งแคมปิ้งอะไรประมาณนั้นนะครับผม ซึ่ง มันสำคัญมากๆ ผมกำลังจะพูดถึงอีกหนึ่งโหมดสำหรับ Samsung Galaxy S21 Plus นะครับ นั่นคือ Bright Night Mode นะครับผม ทำให้เราเนี่ยถ่ายรูปคนเนี่ยได้อย่างชัดแล้วก็สว่างนะครับผม แล้วก็บรรยากาศไม่เสียด้วยนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับการถ่ายรูปเป็นยังไงฮะ เจ๋งมากๆเลยนะฮะ มาถึงการถ่ายวิดีโอบ้างดีกว่าครับผม ซึ่ง S21 Plus แล้วก็ S21 เนี่ยเขาก็มีข้อดีที่ไม่แพ้รุ่นพี่ Ultra เลยนะครับผม เพราะว่ามีหนึ่งโหมดที่ผมชอบมากนะครับก็ไก่ล้านตัวนะครับ นั่นคือ Vlogger View และ Director's View นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมได้เล่าไปแล้วใน EP 1 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันไป Vlogger View นะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยถ่ายทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยได้พร้อมๆกันเลยนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดเก็บภาพความประทับใจทั้งจากกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ส่วน Director's View นะครับผมก็เป็นการถ่ายทำวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ สามารถควบคุมระยะเลนส์ได้ทั้งกว้าง กลาง แคบ สลับกันไปมาสนุกๆได้เหมือนการเป็นผู้กำกับเลย นอกจากการถ่ายวิดีโอที่มีโหมดสำหรับการสร้างสรรค์คอนเทนต์อย่าง Vlogger View แล้วก็ Director's View แล้วเนี่ยยังมีโหมดอีกมากมายที่เจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด 8K Snap นะครับ ที่สามารถแคปภาพนิ่งจากวิดีโอไฟล์ใหญ่ถึง 33 ล้านเมกะพิกเซล ซึ่งมีความละเอียดเนี่ย โอ้โห ภาพไม่แตกต่างกับกล้องอื่นเลยนะครับผม สามารถ capture วิดีโอ และเอาไปโพสต์ลงโซเชียลได้อย่างภาพไม่แตก ทุกคนอาจจะยังไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับผม แต่ว่าการ Make Epic Content from Home with Galaxy S21 Plus ของผมครั้งนี้เนี่ย ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ย แบตยังไม่หมดเลยนะครับ เพราะว่า Galaxy S21 Plus เนี่ยให้ความจุแบตที่อึดมากๆ มาถึง 4,800 มิลลิแอมป์ครับ ส่วน S21 เนี่ยมีความจุแบตถึง 4,000 มิลลิแอมป์นะครับผม รวมถึงการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวเมมเต็มนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความจุมาให้เลือกนะครับผม 2 แบบก็คือ 128 กิกกับ 256 กิกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ สร้างคอนเทนต์ได้อย่างสบายโดยไม่ต้องกลัวเมมเต็มเลยทุกคน และทำให้ผมอัปเดตคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะครับผมได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับผม เพราะว่า Galaxy S21 Series เนี่ยเขามี 5G ทุกรุ่นด้วยนะตัวเธอ บอกเลยนะครับผมทำให้เราเนี่ยอัพโซเชียลได้อย่างรวดเร็วทันใจและอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็ผ่านเวลามาจะหมดวันอยู่แล้วนะฮะ ผมว่าผมอัพคอนเทนต์ลงไปเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเสพคอนเทนต์บ้างดีกว่านะครับผม ด้วยการดูซีรีส์ และด้วยจอแบนขนาด 6.7 นิ้วของ Galaxy S21 Plus และ 6.2 นิ้วของ Galaxy S21 นะครับผม จอ 120 Hz นะฮะ สามารถปรับค่า refresh rate 48 ถึง 120 Hz นะครับผม ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรา และช่วยประหยัดพลังงานให้เราได้ด้วย ทำให้ผมดูซีรีส์ในคืนนี้เนี่ย ได้อย่างลื่นหูลื่นตาสบายใจ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับการสร้าง Epic Content ในการอยู่บ้าน 1 วันกับ Galaxy S21 Plus นะครับผม บอกเลยแค่ 1 วันเองนะ เราสามารถทำคอนเทนต์ได้อย่างมากมายกันเลยนะครับ ก็ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ชอบการแต่งตัว และก็ชอบถ่ายรูปนะครับผม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย จะต้องถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลเสมอนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้แหละครับ เกิดมาเพื่อคุณ เพราะ Galaxy S21 Series เนี่ยมีกล้องที่ดีทำให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์เก็บภาพวิดีโออย่างระดับมืออาชีพนะครับ และมีจอที่ดีทำให้เราเนี่ยสามารถดูคอนเทนต์บนจอที่มีคุณภาพ ทำให้คอนเทนต์ 1 วันของผมเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับผมบอกเลยว่าสนุกมากๆวันนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยรีบไปซื้อเร็วเพราะว่าคุณจะได้เปลี่ยนตัวเองเป็นสายคอนเทนต์นี่ รับรองนะครับผมว่า EP หน้าต้องสนุกขึ้นแน่นอนนะฮะ กลับมาพบกับผมได้ใหม่นะฮะ กับรายการ Galaxy Friend นะผมใน EP หน้าบน YouTube Samsung Thailand สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ